ท่านผู้ชมฮะพูดถึงเเงินหมื่นแล้วนะครับเมื่อ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามี คุณคุณป้าท่านหนึ่งนะ
ครับ
คุณป้าวิไลลักษณ์จรัสธนาพัฒน์นะครับ เดินทางมาจากนนทบุรีมาคนเดียวนะฮะ มาคนเดียวแล้วก็เอา เงินสด หนึ่งหมื่น บาท ที่ได้จาก เงินที่รัฐบาลแจกเนี่ย
อา
เอามามอบให้กับมูลนิธิยังมีเรา
เหรอ
นะ นะนี่ครับ คุณป้าวิไลลักษณ์จรัสธนาพัฒน์ครับ นอกจากนั้นแล้วยังเอาเงินตัวเองซื้อข้าวสารนะ ห้ากิโลนะครับมามอบให้ นะ มีข้าวสารถุงเดียวเห็นไหมฮะ
อืม
แล้วก็เงินหนึ่งหมื่น
เงิน แสดงว่าข้าวสารนี่เงินตัวเองเลยนะ
เงินตัวเองฮะ
ไม่ใช่เงินของรัฐนะโอ้โฮ
ใช่ สุดยอดไหมฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะ เดินทางมาคนเดียว นะ แล้วก็มีบก.ข่าวการเมืองของ Top News คุณชาตรีนะ เป็นตัวแทนในการรับมอบ นี่ หัวใจของคุณป้าวิไลลักษณ์งดงามมากนะเงินหนึ่งหมื่นนะ
อืม
คือคนที่ได้เงินหนึ่งหมื่นจากรัฐบาลเนี่ยก็ ไม่ใช่คนรวยนะ ใช่ไหม
ใช่
คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
กลุ่มเปราะบางอะ
กลุ่มเปราะบางนะฮะ กลุ่มเปราะบางกลุ่มที่มีเงินในบัญชีไม่เกินแสนนะท่านผู้ชมฮะ พอได้เงินหนึ่งหมื่นให้ทั้งหมดหนึ่งหมื่นบาท แล้วก็ควักเงินตัวเองซื้อข้าวสารมาสักห้ากิโลเพราะเห็นเราบอกนะในถุงยางชีพอ่ะเรามีข้าวสารไงคุณป้าก็เอามาให้เต็มเติมเต็มเลยส่วนหนึ่งหมื่นนี้ก็แล้วแต่มูลนิธิยังมีเราจะไปแปลเป็นสิ่งของช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม
อืม
นี่ท่านผู้ชมฮะดูกันชัดๆเต็มๆเห็นไหม
นี่ได้มา หนึ่งหมื่น กดออกมาหมดเลย
หมดเลยฮะ แล้วก็ ท่านที่ประสบภัยน้ำท่วมที่ได้รับถุงยางชีพนะจากมูลนิธิยังมีเราหรือว่าจากมูลนิธิอื่นจากคนอื่นนะผมว่าทุกท่านก็ต้อง ซาบซึ้งในน้ำใจของคนไทยนะใช่ไหมฮะ เหมือนอย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยเคยเป็นตัวแทนชาวเชียงรายขอบคุณนะพี่น้องที่ถูกน้ำท่วมจังหวัดอื่นด้วยนะฮะว่านี่ สิ่งของที่มาให้จากสื่อจากมูลนิธิจากดาราจากใครก็ตามแต่เนี่ย มันรวบรวมมาจากทานน้ำใจนะสินน้ำใจของคนไทยจริงๆที่ไปช่วยท่านนะคนละเล็กคนละน้อยนะ แล้วก็ มีเด็กอีกสองคนฮะ ก็ขอถือโอกาสกราบขอบพระคุณนะครับคุณป้าวิไลลักษณ์แล้วก็ ในวันเดียวกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ มีเด็กสองคน เด็กชายพฤทธิพงศ์รังสิโยภาสแล้วก็เด็กชายณัฐพงศ์รังสิโยภาสพี่น้องกันฮะ
ครับ
เด็กสองคนนี้นะฮะ เอาผ้าห่มมามอบให้กับมูลนิธิยังมีเราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ผืนพอดิบพอดี
อืม
ให้ผ้าห่มนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ผืนนะฮะ ก็คงจะมีโอกาสได้ดูท็อปนิวส์ผ่านทางคุณพ่อคุณแม่นะฮะ แล้วก็เห็นว่าทางท็อปนิวส์นำเสนอเรื่องของมูลนิธิยังมีเราที่ขนของไปช่วยเหลือนะในจังหวัดต่างๆที่น้ำท่วมทุกวันเราออกกองไปนะ ไม่ได้ออกกองก็แพ็คเตรียมเอาไว้เตรียมถุงยางชีพเตรียมเอาไว้เป็นร้อยๆเป็นป่านนี้เป็นพันแล้ว แล้วก็เด็กสองคนนี้เอาผ้าห่มมาให้ นะ
อืม
ผ้าห่มอย่างเดียวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ผืน
โอ้โห
นี่เป็นน้ำใจท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
อืม
ก็มีพี่ชาตรีรับมอบนะฮะ
ครับ
ขอบคุณคุณป้าแล้วก็ขอบคุณหนูหนูพฤทธิพงศ์แล้วก็ณัฐพงศ์นะ ที่ช่วยเหลือนะครับ คนไทยที่ถูกน้ำท่วม นะฮะ
ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากฮะ
นี่นี่นะฮะแล้วก็ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับทางมูลที่ยังมีเรานะครับก็ลงพื้นที่ก็ปลายสัปดาห์ที่แล้วเราก็จะเห็นบรรยากาศของการแพ็คของ
อ่าใช่
ก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะฮะเอาสิ่งของถุงยังชีพมาแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมจุดที่ไปเนี่ยเขาเรียกว่า บ้านต้นธงอยู่ที่ตำบลแม่ปุนะฮะอำเภอแม่พริกลำปางนะครับจุดนี้เนี่ยน้ำยังท่วมสูงท่านผู้ชมดู
อืม
ที่ที่เข้าไปเนี่ยที่นั่งเรือเข้าไปเนี่ยตรงนี้เป็นพื้นเป็นถนนนะ
เออ
เป็นถนนนั่นเห็น
แต่แต่เรือแล่นได้แล้ว
นั่นนะเห็นรั้วบ้านเขา
เออเห็นไหมฮะ
ซ้ายมือเนี่ยนี่แล่นเข้ามาหาเขาแล้วเขาขึ้นไปอยู่ชั้นสอง
ถึงหน้าอกเลยอ่ะเห็นไหม
ข้างล่างอยู่ไม่ได้เลย
โอ้โห
โห
ปีนขึ้นไปชั้นสองเอาของไปให้
แดง
นะครับมีพี่ๆกู้ภัยปีนขึ้นไป
นี่นะฮะ
นี่พิธีรับมอบถุงยังชีพกันดูดิฮะ
อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
เดี๋ยวพิธีรับมอบ
สภาพใครจะไปเชื่อ นะฮะนี่คุณเทคกับคุณพดุงศิลป์นะ
คนเอาของ
ใช่ครับ
เป็นตัวแทนของทางมูลนิธิยังมีเราสถานี
มาช่วยจากมูลที่ยังมีเราท็อปนิวนะครับ
เออ
ข่าวท็อปนิวส์เอาไปมอบให้นะฮะ นี่ครับ
นี่นั่งเรือออกไปแบบนี้ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพ เนี่ยนะ
โอ้ยนี่คุณพี่ก็ต้องลงมานะ
อันนี้อันนี้ขึ้นอันนี้ขึ้น
นี่นี่ท่านผู้ชมฮะ
ปีนขึ้นหลังคา
คืออันนี้คือต้อง
สภาพการมอบถุงยังชีพ
ต้องเอาขึ้นกันทางหลังคาเพราะว่าข้างล่างนี้ลงไปมันเข้าไม่ได้
ใช่ ต้องมอบกันแบบนี้
มอบกันทั้งที่น้ำยังไม่ลดนะท่านผู้ชมฮะ เอาไปเลยนะ บ้านนี้ให้กี่ถุงอ่า
อ่าอันนี้คืออาหารที่เรา
นี่ฮะ
อาหารที่เราปรุงเมื่อเช้านี้จากโรงครัว
อ่ามาให้อาหารด้วยนะฮะ
นี่อาหารที่ทำเมื่อเช้าก็มี
ของมูลที่ยังมีเรานะครับที่ตั้งที่เทศบาล
ใช่นะฮะ
ของของแห้งในถุงก็มี
ให้อาหารเท่ากับจำนวนคนเลยฮะ อ่าแล้วก็ไปบ้านอื่นต่อไปโอ้โหนี่สภาพทุลักทุเลมากนะฮะ
ครับแล้วนี่ก็อีกหลังหนึ่ง
เออนี่
น่าจะเป็นมีผู้สูงอายุอยู่
นี่นะแล้วนอกจากไปที่บ้านต้นธงแล้วก็ยังไปที่หมู่บ้านวังสำราญ
ค่อนข้างลำบากนะไปมาออกจาก
อยู่ที่ตำบลแม่พริก นะฮะ
ตรงจุดนี้ค่อนข้างลำบากนะฮะ
อำเภอแม่พริกเช่นเดียวกันนะฮะเป็นอีกจุดหนึ่งที่น้ำยังท่วมสูงอยู่ชาวบ้านต้องขึ้นไปอยู่บนชั้นสองนะครับ จะซื้ออาหาร
หลังที่สอง
น้ำกินน้ำดื่มน้ำใช้เนี่ยโอ้ลำบากครับ
ถามคุณเทคก่อนเดี๋ยวเราอาจจะไป
แล้วก็มอบถุงยังชีพให้
ถุงยังชีพอีกจุดหนึ่งเห็นว่าน่าจะวิกฤตกว่านี้
นะ
นี่นะฮะ
ใช่ไหมครับคุณเทคครับ
แล้วก็เรายังมีการเปิดโรงครัวที่เทศบาลตำบลแม่ปุด้วยนะฮะทำอาหารแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เออ นี่
ปรุงกันสดๆโอ้โหนี่
นี่ เห็นไหม
น้องๆจากโครงการคิดดีเข้าไปด้วย
เออโหน่ารักมากคิดดีแคมป์
เห็นไหม เทคศิลวิทย์ไปด้วย
นะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปสองจังหวัดนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฟังชาวบ้านจากที่บ้านใหม่วังไฮก่อนนะฮะ
อืมอืม
เหลือกูปีละ
อืม
แต่ตะก้อนเมื่ออันยายหนุ่มๆอยู่นะ แฝงเนี่ยย่ำได้แฝงเงี้ยหลังนี่จ้ะ
อืม
อันนั้นท่วมหนัก นั่นนะ
อืม
ท่วมหนักท่วมเพียงคอนี่ถึงก้า
โอ้นักกว่าตอนนักกว่าตอนนี้
นักตอนนี้แล้วเดี๋ยวนี้ยังมันพอนักแล้วนะ
อืม อืม
แต่เจ้าหมู่มูลนิธิเพิ่นก็มาขึ้นมาหายายวนเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืมอันนี้ของมูลนิธิยังมีเราครับ
การเพิ่นว่ายังมันไปอยู่ด้วยคนนอกคุณอ่ะ
เออเพราะมันมีคนอพยพเออแล้วอุ้ยอย่างไปล่ะ
ไปอ่ะจ้ะ
เขาอยากอยู่บ้านมากกว่า
อัน นักอ่ะหมู่อันเพิ่นนู้นนั่นเพิ่นว่าอัน นี่คือใครเฝ้าบ้านไกลวะก็อันว่าใครเฝ้าเพราะว่าย้ายไฟไหนมันสะดวกอะเลยผมใครไป
อืม อืมเข้าใจครับเข้าใจ
อ่า
อืมอยู่บ้าน
เลยผมใครไปอยู่บ้านนี่มันง่ายดีอ่ะปีนี้นัก
นี่ฮะคุณเทคก็สัมภาษณ์นะฮะ
แต่
นี่เป็นคุณป้าบ้านใหม่วังไฮอันนี้อยู่อยู่ลำพูนแล้วนะท่านผู้ชมฮะ
แบ่ง
อืม
อยู่ที่เวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะฮะ
อืม
ท่วม
จากจากบ้านวังสำราญแม่พริกที่ลำปางก็ไปที่ลำพูนนะ
ท่วมเพียงคอนี่ก็
นักกว่า
มอบให้นะครับสุดสัปดาห์นี้ไปกันพยายามไปให้มากที่สุด
นักกว่าตอนนี้
พอนักแล้วนะ
นะ นี่เทคก็เป็นคนเหนือไง
โอ้
ใช่เขาพูดได้
นะ ใช่ก็เลยไปอู้คำเมืองกับคุณคุณป้านะ
อืมอันนี้ของมูลนิธิยังมีเราครับ
นี่ เห็นไหม
การคนว่าเนี่ยมันไปอยู่
นี่นะฮะ แล้วก็จากลำพูนนะครับเราก็ไปต่อที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเอาถุงยังชีพไปมอบให้นะครับ
ด้วยคนนอกคุณอ่ะ
ช่วยเหลือคือที่แม่สายเชียงรายจุดที่เราไปมอบน้ำลดแล้ว ไม่มีน้ำท่วมขังแต่ปัญหาก็คือดินโคลนที่ไหลมากับน้ำทะลักเข้าไปในบ้านเรือนของประชาชนนะครับแล้วก็ขยะที่มากับน้ำส่งกลิ่นเน่าเหม็นนะครับ เนี่ยนะฮะ